ตอนนี้ในเรื่องแรกคือเรื่องของชีวิตเนี่ย ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือความเป็นอยู่ ชีวิตคือความเป็นอยู่เนี่ย ถ้ามีความเป็นอยู่ดีก็แสดงว่ามีชีวิตที่ดี ถ้าเป็นมีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีก็แสดงว่ามีชีวิตที่ไม่ดี ผมยกตัวอย่างที่ท่านเห็นได้เป็นรูปธรรมก็คือว่าท่านแต่งเครื่องแบบไปเดินสามจังหวัดภาคใต้สิครับ ท่านมีชีวิตดีไหม ไปไหนมีแต่ตระหนกระแวดระวังภัยอย่างนั้นมีความเป็นอยู่ไม่ดีแน่นอน เห็นไหมครับ แต่ท่านเดินในกรุงเทพนี่สบายเลยแต่งตัวโก้นี่สบายเลย อันนี้แสดงว่ามีความเป็นอยู่ดีท่านเข้าใจไหม นั่นแหละคือชีวิต มันเป็นอยู่ดีหรือเป็นอยู่ไม่ดีนะครับ ชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่เราท่านท่านมานั่งในห้องเนี่ยมันมีเหตุ นะที่ทำให้เกิดเนี่ยเขาเรียกปัจจัยสาม ผมสอนชีววิทยาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สอนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต การเกิดของคนและสัตว์เนี่ยหนึ่งจะต้องมีเชื้อตัวผู้ที่เขาเรียกว่าสเปิร์มอันที่สองจะต้องมีเชื้อแม่เขาเรียกว่าไข่ สองอันนี้ปฏิสนธิผสมกันนะ และปัจจัยที่สามจะต้องเข้าไปสิงสู่อยู่อาศัยคือปฏิสนธิวิญญาณซึ่งเป็นพลังงาน เป็นพลังงานพิเศษตัวนี้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ทำไมจึงบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้จิตใจเนี่ย พิสูจน์ไม่ได้แต่มันเป็นพลังงาน ที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะไอ้ความถี่คลื่น ของพลังงานจิตเนี่ย มันละเอียด เวฟเลนจ์มันละเอียด วิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่สามารถจะมีเครื่องมือใดๆที่มีพลังงานละเอียดเท่ากับพลังงานจิต เอาไปตรวจวัด จิตของเราได้ ตอนที่ผมศึกษาปริญญาตรีผมศึกษาด้านจุลินทรีย์ ผมดูเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนร่างกายของเราเนี่ยผมใช้คลื่นแสงสว่างเนี่ย มันเป็นพลังงานนะ จากไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ ส่องไปตกกระทบตัวจุลินทรีย์คือแบคทีเรีย พอตกกระทบมันสะท้อนมาเราก็มีเลนส์ขยายภาพให้มันใหญ่ มองเห็นตัวแบคทีเรีย พอผมไปศึกษา ที่ประเทศอังกฤษ ผมศึกษาสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่าแบคทีเรียคือเชื้อไวรัส เอาคลื่นแสงพลังงานใหญ่เช่นคลื่นจากไฟฟ้าหรือจากดวงอาทิตย์ไปส่องตัวไวรัสไม่เห็นเพราะความถี่คลื่นมันใหญ่มันผ่านหมดนะมันไม่ตกกระทบ ด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงไปพัฒนาพลังงานอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา ที่เขาเรียกว่าพลังงานอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่มันอยู่กับโปรตอนที่มันวิ่งอยู่รอบโปรตอนเนี่ย นะทำยังไงให้มันหลุดออกมาจากโปรตอนแล้วก็ เคลื่อนไปในบรรยากาศได้ นะทางวิทยาศาสตร์ก็มีวิธีคือใช้โวลเตจของไฟฟ้าสูงๆไปไล่อิเล็กตรอนที่อยู่ในขดลวดทังสเตนเนี่ยให้มันหลุดออกมาแล้วเอาไอ้พลังงานหรือการเคลื่อนที่ของคลื่นอิเล็กตรอนซึ่งมันละเอียดมากเนี่ยนะ ส่องตกกระทบตัวไวรัสสะท้อนมาแล้วเรามีเลนส์ ให้เลนส์ตัวนี้พอบอกแล้วนักวิทยาศาสตร์ธรรมดาเข้าถึงยากแต่ถ้าใครที่เรียน มาสูงๆเนี่ยอย่างพวกวิศวะเนี่ยจะเข้าใจ เลนส์เนี่ยมันไม่ได้ทำด้วยกระจกหรือทำด้วยหินควอตซ์แต่เลนส์ที่ใช้ให้คลื่นอิเล็กตรอนมันผ่านได้ มันเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เอานิ้วจิ้มจะทะลุ แต่มันทำหน้าที่เป็นเลนส์ได้ เอาอิเล็กตรอนเนี่ยส่องผ่านเข้าไป มันไปตกกระทบตัวไวรัสมันสะท้อนมาแล้วก็มีเลนส์ซึ่งเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยขยายให้เห็นตัวไวรัสได้ ทำไมจึงใช้แสงสว่างไม่ได้ความถี่คลื่นมันใหญ่มองไวรัสไม่เห็น เห็นแม้กระทั่งโมเลกุลของน้ำตาลที่เรากินกับกาแฟไอ้เม็ดเม็ดนั่นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โมเลกุลน้ำตาลนะครับโมเลกุลมันมองไม่เห็นแล้วครับกล้องธรรมดาพันเท่ากล้องจุลทรรศน์พันเท่าก็มองไม่เห็น มันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนมองเห็นโมเลกุลน้ำตาล พอผมกลับจากเมืองนอกมาเนี่ยผมมีโอกาสเดือนเศษๆเนี่ย ไปพัฒนาจิตตัวเองเนี่ยที่วัดมหาธาตุ ทำสองเรื่องหนึ่งทำจิตให้มันมีสติ เมื่อใดที่ก็ตามถ้าจิตมีสติเนี่ยมันตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วถ้าสมาธิถึงระดับสูงสุดที่เขาสมมติเรียกกันว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิขั้นนั้นเนี่ยสามารถจะเกิดที่เขาสมมติเรียกว่าฌานคือความนิ่งของจิตสูงสุดเนี่ยเขาเรียกฌาน ถ้าท่านเข้าฌานได้ความถี่คลื่นจิตมันจะคงที่ เมื่อใดที่ออกจากฌานปั๊บเนี่ยให้ความถี่คลื่นจิตคงที่เนี่ยที่มันไป ส่องออกไปจากตัวเราเนี่ยจากจิตของเราเนี่ยที่นิ่งคงที่เนี่ย ไปเห็น วัตถุที่ละเอียด มากๆผ่านเข้ามาในเวฟเลนของ ของไอ้คลื่นตรงนี้ก็สามารถจะเห็นได้ สิบวันผมไปเห็นเทวดามีจริงงามมากเลย เอาคลื่นอิเล็กตรอนส่องไม่เห็นเพราะมันใหญ่ ต้องใช้พลังงานจิต ที่จูนดีแล้ว ทุกท่านที่นั่งในห้องยังมีสิทธิ์ทำได้ ถ้าสร้างเงื่อนไขให้ตรงเข้าฌานให้ได้เห็นกายทิพย์ทุกคนครับไอ้ผีเฝ้าถนนนี่ก็เห็นลุกเทวดาที่อยู่บนต้นไม้นี่ก็เห็นครับ เห็นไหมวัตถุมันละเอียดต้องใช้พลังงานที่ละเอียดไอ้พลังงานละเอียดตัวนี้คลื่นจิตตัวนี้วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงครับ นี่คือ ความจริงในระดับเมตาฟิสิกส์ที่ผมบอกท่าน เห็นไหมท่านมีเครื่องมืออยู่แล้วท่านมองไม่เห็น เพราะท่านยังพัฒนาขึ้นมาไม่ได้ใครผู้ใดก็ตามถ้าพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ย ความรู้ท่านจะขยายกว้างออกไปอย่างพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระเจ้าเห็น นั่นแหละคือของจริงนะ นะครับ เอาละชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดขึ้นจากไข่สเปิร์มผสมกันเป็นตัวอ่อนที่เขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก เอ็ม บริโอ นะพอไข่กับสเปิร์มสเปิร์มมันเอาหัวเข้าไปส่งไอดีเอ็นเอเข้าไปอยู่ในไข่ไข่นี่ก็เป็น สอง เอ็น นะโครโมโซมเป็นสองเท่าแล้วก็จะแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ขณะนั้นนะพอพัฒนาเป็นตัวอ่อนไอ้ปฏิสนธิจิตหรือปฏิสนธิวิญญาณซึ่งเป็นพลังงานเนี่ยมันก็เข้าไปสิงอยู่ในตัวอ่อนก็พัฒนาออกมาเป็นทารกเนี่ยได้เป็นเรานี่แหละครับ นะมนุษย์กับเดรัจฉานเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเกิดโดยวิธีนี้นะครับ ทีนี้การเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์เนี่ย เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ย นะสัตว์มันไม่ได้ มีเฉพาะแค่มนุษย์กับเดรัจฉาน มันมีสัตว์กายละเอียดที่ต่ำกว่าเดรัจฉานเปรตมีจริงครับ อสุรกายสัตว์นรกมีจริงเทวดาก็มีจริงพรหมก็มีจริง อ้าวพูดอย่างนี้จะทำไงถึงจะเห็นนะพัฒนาสิครับสร้างตาทิพย์ของท่านขึ้นมาสิครับ จูน ความถี่ของคลื่นจิตให้คงที่เหมือนเรดาร์ที่มันส่องที่สนามบิน อะไรแวบเข้ามาในข่ายที่พลังงานไปกระทบ มันเห็นทุกทุกราย นี่ก็คือตาทิพย์มาเข้าฌานให้ได้ออกจากฌานได้ตาทิพย์มีจริง หูทิพย์ก็มีจริงรู้ใจคนก็มีจริง ผมจึงได้ท้าทายไง ท่านที่นั่งในห้องนี้ทำได้ทุกคนนะขอแต่ว่า สร้างเงื่อนไขให้ตรงเห็นหมดเลยครับ นะครับ ตอนนี้การเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์เนี่ยมีจริงไหม ทีแรกผมไม่เชื่อครับ ผมไปฝึกกับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ยที่วัดมหาธาตุเนี่ย ท้ายๆของเดือนเนี่ยผมน้ำตาหยดตอนนั้นเป็นพระนะครับ ผมไปเห็นตัวผมเองเนี่ยเกิดแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ย นับจากตัวเนี่ยถอยหลังไปแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติที่เกิดเนี่ย สุดตาทิพย์ยังมองไม่จบเลยครับ ผมก็เห็นนี่คือตาทิพย์ทิพย์จักขุ เห็นว่า อ๋อชาติที่แล้วเราเป็นอะไรชาติถัดไปเราเป็นอะไรถัดไปถัดไปไกลๆนู้นเราไปเป็นอะไรโอ้ยสุดนั้นเราเป็นอะไรขนาดสุดตาทิพย์ยังไม่จบนะ ห่างๆไกลๆนู้นเราก็เคยเป็นเปรตเคยเป็นเดรัจฉานไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยมีภพภูมิใดเลยที่เราไม่เคยผ่านชีวิตไม่เคยผ่านนั่นแหละคือการเดินทางของชีวิตพบแล้วพบเล่าพบแล้วพบเล่าจนมาถึงปัจจุบันเป็นมนุษย์ตัวนี้ ผมเห็นแล้วน้ำตาหยดทำไมจึงน้ำตาหยดขนาดเป็นพระนะครับ สงสารตัวเองทำไมมันโง่อย่างนั้น เกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นสุนัขเนี่ยมันดีไหม เกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเนี่ยมันดีไหมนั่นคือความโง่ของเรา